พบกับผม P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งใน ทุกๆวันนะครับก็จะมีในส่วนของสรุปเนื้อหาแนวข้อสอบและข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งต่างๆจะมาบอกเล่ามาพูดคุยให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน สำหรับข้อมูลข่าวสารที่ผมจะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องด่วนที่สุดนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องที่หลายคนกำลังเฝ้ารอกันอยู่ นั่นก็คือเรื่องการ คัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับหลายคนก็กำลังเฝ้ารอกันอยู่ ก็ด้วย ในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็ได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่สท04009/ว1454 ลงวันที่ 11 มีนาคม 2563 เป็นข่าวดีที่ทุกท่านกำลังรอคอยกันอยู่ นะครับเรื่องการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการ ศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพ.ศ. 2563 นะครับหนังสือฉบับนี้ก็เรียนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขต สิ่งที่ส่งมาด้วยนะครับก็จะประกอบไปด้วยกำหนดการคัดเลือกและตารางสอบก็จะบอกนะครับว่ากำหนดการนี้จะรับสมัครในวันไหนจะทำการสอบคัดเลือกกันในวันไหนและสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือมาตรการเฝ้าระวังและป้องกัน การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 นะครับก็นอกจากมีมาตรการเฝ้าระวังแล้วคนที่จะไปสอบก็เตรียมตัวหาข้อมูลเอาไว้สำหรับเรื่องของโควิด -19 เพราะอาจจะนำไปใช้ในการออกข้อสอบได้เช่นเดียวกัน เรามาดูเนื้อหากันนะครับด้วยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษปีพ.ศ. 2563 ตามสิ่งที่ส่งมาด้วยหนึ่งนั้น ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการคัดเลือกเป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กกส.กำหนด ตามหนังสือที่อ้างถึงจึงขอให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจัดทำข้อมูลตำแหน่งว่างที่ใช้สำหรับการคัดเลือกไปให้สำนักงาน ศึกษาธิการจังหวัดเสนอคณะกรรมการ ศึกษาธิการจังหวัดเพื่อดำเนินการคัดเลือกต่อไป อันหนึ่งเพื่อเป็นการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจึงกำหนดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด ดังกล่าวรายละเอียดตามสิ่งที่ส่งมาด้วย2จึงเรียนมาเพื่อทราบและดำเนินการ ขอแสดงความนับถือนายอำนาจ วิชยานุวัฒน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทีนี้เราไปดูต่อไปกันนะครับกำหนดการมันมีว่ายังไงบ้างกำหนดการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปีพ.ศ. 2563 ประกาศรับสมัครคัดเลือก จะทำการประกาศรับสมัครคัดเลือกกันภายในวันศุกร์ที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2563 นะครับในวันที่ 17 เมษายน 2563 ตรงนี้จะมีการประกาศ รับคัดเลือกออกมา วันรับสมัครนะครับวันศุกร์ที่ 24 ถึงวันพฤหัสบดีที่ 30 เมษายน 2563 เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับเหลืออีกประมาณ 1 เดือนก็จะทำการรับสมัครประกาศรับสมัครนะครับ ต่อไปนะครับ 3 ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ก็รับการคัดเลือกภายในวันอังคารที่ 12 พฤษภาคม 2563 4. ประเมินประวัติและผลงาน ระหว่างวันพุธที่ 13 ถึงวันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคม 2563 5. สอบข้อเขียนภาคกนะครับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับความประพฤติและการปฏิบัติของวิชาชีพครู ภาคขอความรู้ความสามารถที่ใช้สำหรับตำแหน่งในวันที่ 30 พฤษภาคม 2563 เพราะฉะนั้นเหลือเวลาอีกประมาณ เมษา 30 วัน พฤษภา 30 วัน 60 วันนะครับบวกกับ ในส่วนของเดือน มีนาอีก 20 วัน 60 ก็เป็น 80 วัน เหลือ 80 วันในการที่จะเตรียมตัวสอบกันนะครับ สอบสัมภาษณ์วันอาทิตย์ที่ 31 พฤษภาคม 2563 ประกาศผลการคัดเลือกวันศุกร์ที่ 5 มิถุนายน 2563 นะครับ โอเคนะครับก็เหลือเวลาในการเตรียมตัวอ่านหนังสือกันสำหรับผู้ที่มีคุณสมบัติในการสอบนะครับ อีก 80 วัน 80 วันถือว่าน้อยไหมไม่น้อยแต่ถามว่ามากไหมก็ถ้าเกิดเราทุ่มเทกับมัน นะครับมันไม่มากแต่ถ้าเวลาเรามีจำกัดเราจะต้องไปทำอย่างอื่นด้วย เวลาก็ไม่ได้เยอะนะครับสำหรับ 80 วัน ต่อไปนะครับเรามาดูตารางสอบกันนะครับออกเป็นตารางสอบมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือการตารางสอบการคัดเลือกบุคคลเพื่อเข้าบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการ และบุคลากรครูนะครับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยประจำปี 2563 สอบภาคกนะครับในวันเสาร์ที่ 30นะครับภาคขอก็วันเสาร์ที่ 30 เช่นเดียวกัน นะครับ ภาคก วันเสาร์ที่ 30 พฤษภาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา จะเป็นวิชาความรอบรู้นะครับ50 คะแนน ต่อไปเวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความประพฤติและ การปฏิบัติของวิชาชีพครูตรงนี้ก็ 50 คะแนนเช่นเดียวกันรวมแล้วก็ 100 คะแนนนะครับสำหรับภาคก ต่อไปภาคขอความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง คะแนนเต็ม100คะแนนนะครับ สอบในวันเสาร์นะครับที่30พฤษภาคม2563ช่วงบ่าย เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาเป็นความรู้ความสามารถเกี่ยวกับวิชาการศึกษา50คะแนน นะครับหลังจากนั้นเวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเป็นความรู้ความสามารถเกี่ยวกับวิชาเอกนะครับตามสาขาวิชาที่สมัคร50คะแนนเพราะฉะนั้นในวันเดียวเลยสอบทั้งภาคกและภาคขถือว่าหนักมากนะครับ จะต้องมีการเตรียมความพร้อมที่เยอะมาก ต่อไปในการสอบภาคคนะครับความเหมาะสมกับตำแหน่งและวิชาชีพ นะครับตรงนี้ก็ จะเป็นการดูจากประวัติแล้วก็จากสัมภาษณ์นะครับ ดูประวัติเนี่ยวันพุธที่33พฤษภาคม2563ถึงวันศุกร์ที่29พฤษภาคม2563นะครับประวัติและผลงานซึ่งได้รับการรับรองจากผู้อำนวยการสถานศึกษาตรงนี้ก็50คะแนนนะครับแล้วก็ ในวันที่31พฤษภาคม2563เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปก็จะเป็นการสอบสัมภาษณ์นะครับรวมแล้วก็50คะแนนนะครับก็ทั้ง3ภาครวมแล้วภาคละ100คะแนนเป็น300คะแนนนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อไปนะครับมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดการคัดเลือกเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วย กรณีมีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปีพ.ศ. 2563 โดยกำหนดให้มีการสอบข้อเขียนในวันเสาร์ที่ 30 พฤษภาคม 2563 และ สอบสัมภาษณ์ในวันอาทิตย์ที่ 31 พฤษภาคม 2563 ณ สถานที่สอบตามที่สำนักงานการศึกษา ตามที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำหนดนั้น เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามมาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาด ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการและเพื่อให้การจัดสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจึงกำหนดมาตรการเฝ้าระวัง ในวันสอบดังนี้ 1. อนุญาตให้ผู้เข้าสอบสวมหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ 2. นะครับ ดูไว้ดีๆนะครับตรงนี้ก็คือสวมหน้ากากอนามัยทางการแพทย์นะครับหน้ากากเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันหลายชนิดเพราะฉะนั้นชนิดที่เขาอนุญาตให้ สวมเข้าไปในห้องสอบก็คือเป็นหน้ากากอนามัยทางการแพทย์นะครับ ต่อไป2นะครับผู้ดำเนินการสอบคัดเลือกประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมควบคุมโรคประจำจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถานพยาบาลในการจัดเตรียมสถานที่สอบ 2.1 กำหนดจุดคัดกรองก่อนเข้าตัวอาคาร 2.2 ติดเครื่อง เทอร์โมสแกนนะครับตรวจวัดอุณหภูมิ 2.3 มีจุดบริการเจลล้างมือบริการทุกจุด ทางเข้า 2.4 ทำความสะอาดและพ่นยาฆ่าเชื้อสถานที่สอบโต๊ะเก้าอี้และภายในอาคารสถานที่จัดสอบก่อนและหลังการสอบ 2.5 จัดห้องสอบสำหรับผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง 2.6 ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 3. ขอให้ผู้เข้าสอบที่มีบุคคลในครอบครัวที่พักอาศัยอยู่ร่วมบ้านเดียวกันที่มีประวัติเดินทางกลับหรือเดินทางผ่าน มาจากกลุ่มประเทศกลุ่มเสี่ยงตามประกาศของกรมการควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขให้แจ้งกับ ทางสนามสอบโดยด่วน 4. ผู้ดำเนินการสอบคัดเลือกอาจพิจารณาป้องกันการแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 เพิ่มเติมได้ตามความเหมาะสมนะครับก็ ตรงนี้เป็นมาตรการในการป้องกันนะครับโรคไข้หวัดโคโรนานะครับหรือติดเชื้อ ไข้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 นะครับก็สำหรับคนที่จะไปสอบก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับอย่าให้ มีอาการป่วยไปในวันสอบนะครับแต่ถึงแม้มีอาการป่วยในวันสอบก็เขาจะมีการแยกห้องสอบให้นะครับแต่ถ้าเราป่วยนะครับการทำข้อสอบก็คงจะ มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพกันดีๆอย่าลืมนะครับ ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับส่วนเรื่อง สืบเนื่องจากคลิปอันนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นคลิปต่อไปเรื่องคุณสมบัตินะครับของผู้ที่จะมี สามารถเข้าสอบได้นะครับเดี๋ยวผมจะนำมาพูดคุยให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ